จริงๆ หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมัน Design Thinking หรือ Human Centered Design นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะตอบถูกหรือเปล่า แต่ในความคิดก็คือว่า Design Thinking เนี่ยอาจจะใช้ในบริบทที่เป็นธุรกิจ มากกว่านะคะ อย่างเช่นในการมองในเรื่องของนวัตกรรมหรืออะไรเงี้ยก็คือใช้ Design Thinking แต่ว่าจริงๆ แล้ว process เหมือนกันนะคะ อันนี้คิดว่า Human Centered Design มันไปแบรนด์ในฝั่งของสังคมมากกว่า ก็คือจะถูกแบบใช้จาก Gates Foundation จาก ideo.org เองก็ตาม จริงๆ แล้ว Human Centered Design หรือ Design Thinking เนี่ยมันเป็นหนึ่งในกระบวนการนะคะ เป็นเครื่องมือที่สร้างนวัตกรรมและกระบวนการการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์นะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วหลายท่านอาจจะ หลายๆ คนที่แบบมาถามแต่ว่า design thinking หรือ human centered design คืออะไร จริงๆ คิดว่ามันใกล้กับบริบทของอริยสัจสี่มากเลย ในการที่เราเข้าใจปัญหาแล้วก็ค่อยๆ กรองออกมา แล้วก็ base ก็คือจากการเข้าใจนะคะ อันนี้ก็คือว่ามันก็คือเป็น tools ต่างๆ ที่เอามาใช้นะคะ คราวนี้อยากลงลึกนิดนึงว่า Design Thinking เนี่ยจะให้ความสำคัญมากเลยก็คือกับหนึ่งนะคะ ก็คือว่าบริบทของการเข้าใจคนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นหัวใจแล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือว่าถ้ายังไม่สามารถที่จะตีตรงนี้แตกเนี่ยมันจะไม่มีการเคลื่อนเป็นว่าเราจะสร้างนวัตกรรมยังไงให้มาตอบโจทย์นะคะ คือถ้ามองลำดับความสำคัญแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นหัวใจเลย ก็คือว่าเราจะเข้าใจบริบทคนหรือความต้องการได้ยังไง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของว่าอ้าวแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างนะคะ แล้วเมื่อได้1กับ2เนี่ยมันค่อยไปดูในเรื่องของ จะสร้างความยั่งยืนทางธุรกิจได้ยังไงนะคะ จริงๆ อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าเวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะกระโดดมาตรงนี้เยอะนะคะ คือเรามักจะอยู่ระหว่าง2กับ3คือเราจะแก้ปัญหายังไง แล้วเราจะสร้างความยั่งยืนยังไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรามีนวัตกรรมที่ออกมาเยอะมากเลย ที่ไม่ได้ตอบโจทย์กับบริบทจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่ทำงานที่นู่นเนี่ยมันชัดมากเลยว่า process นี้สำคัญที่สุดเลย แล้วก็ยังไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าจะแก้ยังไง หรือว่าแก้แล้วความยั่งยืนเป็นยังไงนะ ถ้ามองเป็นก้อนๆเนี่ยก็คือมีประมาณ 5 process นะคะ แต่ว่าอันนี้ดูเหมือนมันจะเริ่มจาก 1 2 3 4 5 หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะ ในการทำงานจริงๆ ก็คือว่าที่ลากเส้นอย่างเงี้ยแปลว่ามันไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็น linear นะคะ มันค่อนข้าง iterative ก็คือว่า มันจะเริ่มจากกลุ่มเป้าหมาย เริ่มจากการเข้าใจนะคะ แล้วก็เริ่มจากการเข้าใจ แล้วก็เสร็จแล้วก็สร้างกรอบแนวทางและการตั้งโจทย์เพื่อแก้ปัญหาเหมือนโจทย์สะพานนะคะ พอเข้าใจแล้วเนี่ยก็คือว่าเราจะสามารถเนี่ยทำยังไงให้คนจากฝั่งหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็ การระดมความคิดและหาแนวทาง การสร้างแบบจำลองความคิดเพื่อทดลอง แล้วก็การทดลอง เสร็จแล้วเนี่ยอยากให้ทุกท่านมองในเรื่องของ กราฟนี้นิดนึงนะคะ จริงๆเพราะว่าจริงๆมันสำคัญมากเลยว่า ทำไมถึงต้องถูกคุมด้วย process นะคะ เพราะว่าทุกกระบวนการเนี่ยจะใส่หมวกที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วเวลาที่เราเนี่ยใช้ process นี้ไปเนี่ยเราต้องชัดว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ในหมวกไหนนะคะ คือถ้าการเข้าใจกลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราก็ค่อนข้างเปิดกว้างใช่ไหมคะ แล้วพอเราตีกรอบเนี่ยมันก็จะแคบลง แล้วก็เวลาเราระดมความคิดหรือหาแนวทางเนี่ยกรอบก็จะเปิดมากขึ้น นี่คือกรอบในเรื่องของความคิดเลยนะคะ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะแคบลงในการสร้างแบบจำลองให้ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็การทดลองเนี่ยก็จะแคบอีกทีหนึ่ง อีกอันนึงที่สำคัญมากเลยก็คือ mindset หรือว่าสิ่งที่พูดไปในเรื่องของกรอบนะคะ ว่ามันเป็นการลงมือทำ มันเป็นการทดลองเพื่อปรับแก้ใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้ากลับไปที่ตรงนี้เนี่ย ทุกครั้งเวลาอยู่ process ไหนเราไม่มั่นใจหรือมีคำถามปั๊บเนี่ย มันจะกลับไปที่อันที่หนึ่งหมดเลย ก็คือกระบวนการเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเวลาใช้กระบวนการนี้ทั้งหมดเนี่ย จริงๆบางทีอาจจะพูดถึงโปรเจกต์ตัวเองเนี่ย จริงๆบางที 3-4 เดือนยังอยู่ระหว่าง 1 กับ 2 อยู่เลยค่ะ ด้วยถ้าเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากเลยก่อนที่จะระดมความคิดนะคะ ปัจจัยสำคัญในการสร้างเนี่ยก็คือว่าคืออะไรนะคะ ก็คือคิดว่า 3 ส่วนเลย ก็คือเป็นทีม กระบวนการและเครื่องมือ แล้วก็สภาพแวดล้อมนะคะ ทีมก็หมายถึงว่าคือหลายท่านอาจจะทำงาน แต่อยากให้มีการเชื่อมต่อที่มันสหศาสตร์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ความเชื่อของ process เรื่องนวัตกรรมก็คือว่าถ้าเราสามารถที่จะมีมุมมองที่แตกต่างกันมากขึ้นเนี่ย เราก็สามารถที่จะคิดค้นอะไรที่มันกว้างกว่าใช่ไหมคะ ถ้ากลับไปในเรื่องของความเป็นวิศวะ อันนี้ไม่ได้อะไรกับคนเป็นวิศวะนะคะ แต่มันเป็นตัวอย่างที่ยกได้ง่ายก็คือว่าจริงๆแล้วบางทีเราถูกเทรนให้ optimize แบบ เอ้ย ถ้ามันมีเทคโนโลยีอะไรบางอย่างเราทำยังไงให้ถูกลงนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ดึงเรากลับไป เข้าใจกลุ่มเป้าหมายจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าในมุมนั้นถ้ามีทีมหรือมีกลุ่มที่ อาจจะแบบแตวที่โอ้โหแข่งเดี๋ยวเรากำลังตอบอะไรอยู่โจทย์อะไรอยู่เนี่ยก็อาจจะช่วยได้ในมุมที่เราจะสร้างนวัตกรรมขึ้นนะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมอง แล้วก็ตอนที่ทำงานที่นู่นก็คือว่ามันก็จะเป็นการ เป็นหลาย ๆ ทีมนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ความเชี่ยวชาญที่อยู่โปรเจกต์เดียวนะคะ คือมันไม่ใช่ คือเดวิดเคลลี่เนี่ยพูดเสมอเลยว่า เราไม่ได้เก่งอะไร เราเก่งเรื่องกระบวนการ แล้วก็เลือกคนที่มี mindset นะคะที่แตกต่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยความเก่งมันมาเชื่อมกันเองในเรื่องของศาสตร์แต่ละศาสตร์ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างเชื่อในเรื่องของ space แล้วก็คือมาดีก็เป็นตัวอย่างหนึ่งคิดว่าเดี๋ยวพอเราทำเวิร์กช็อปก็น่าจะสนุกนะคะ จริงๆแล้ว space หรือบริบทเนี่ยมันช่วยให้เรากล้าในการที่เราออกความคิดเห็นจริงๆนะคะ สิ่งที่เป็นแกนของ human centered design เลยก็คือว่าเราล้มเร็วแล้วเราลุกเร็วนะคะ แล้วมันเป็นการปรับเรื่อยๆเลย คือไม่มีอะไรที่เราไม่เคยพูด เราพูดว่าทุกอย่างเป็น prototype หมดเลย ก็คือเป็น ไอเดียที่ปรับได้ตลอดนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราทำมันให้เร็วนะคะทำมันให้เร็วแล้วก็ทำให้ถูก เพื่อที่ว่าถ้าเรายิ่งใช้เวลากับมันมากขึ้นเนี่ย เราก็จะล้มมันล้มแรงขึ้นด้วยความที่ราคาแพงและด้วยเวลาที่ใช้เยอะนะคะ
เป็นวิศวกรก็เลยไม่ค่อยมีมุมมองอะไรแบบนี้ ก็เลยได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ มุมมองที่ได้คือผมจำชื่อ tool ไม่ได้ emotional base อะไรสักอย่างก็คือ plot data เทียบกับ emotion ตัวนั้นนะครับ ซึ่งทำให้เราเข้าใจ Data ได้จริงมากขึ้นว่า Data ตัวนี้มันมี emotion มากหรือน้อย ในตอนเราสัมภาษณ์ซึ่งแบบซึ่ง ผมว่าเป็น tool ที่ดีครับ ผมว่ามันได้ไอเดียใหม่ๆในการมุมมอง แล้วก็ อีกสิ่งหนึ่งที่ได้คือ community แล้วก็กลุ่มคนที่หลากหลายในความคิดไม่ใช่จะคิดเรื่องเดียวกันนะ เพราะว่าถ้าเราคิดคนเดียวมันก็คงคิดไม่ออกครับ
ครับก็วันนี้รู้สึกสนุกมากนะครับ แล้วก็เพราะว่าปกติก็พยายามใช้ Design Thinking ในการทำงานปกติอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ก็ได้มาใช้กับคนที่ไม่รู้จักกันเนาะเพิ่งมาเจอกัน ก็พบว่าความคิดมันเจิดมากแล้วก็สนุกมากนะครับการระดมความคิดเนี่ยช่วงแรกอาจจะหนืดหน่อยแต่ว่าพอมีใครคนนึงเริ่ม หรือว่ามีอีกคนนึงตามเนี่ยมันก็จะปรากฏว่าเหมือน springboard นะครับกระโดดได้มากมายก่ายกอง ก็คิดว่าครั้งต่อๆไปจะมาร่วมแน่นอนนะครับถ้าหากว่าสมัครทันนะครับ เพราะว่าแหมเต็มเร็วเหลือเกินนะครับ ขอบคุณมากนะครับ